มันเป็นเรื่องผลประโยชน์ไม่ใช่เรื่องบ้านเรือนคนเขมรเรื่องเหี้ยอะไรนั่นแหละ แม่งอพยพมาแต่สมัยเขมรแดงเข้ามาอยู่ในประเทศไทย นะครับ หมู่บ้านตั้งมาประมาณยี่สิบปี แต่อพยพมาสี่สิบปีอะคิดง่ายๆแค่นั้นแหละ ไอ้ทหารไทยในพื้นที่ฝ่ายความมั่นคงแม่งก็ใจดีมาสี่สิบปีแล้ว กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะครับพบเจอกับผมยุคลชนข่าวอีซี่ยุคนนะครับมาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะครับหากชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันออกไปนะครับข่าวสารที่มั่นคงจริงใจตรงไปตรงมานะครับวันนี้ ต่อยกสองนะครับระหว่างไทยกับเขมรเนี่ยคือม็อบเขมรเนี่ยแม่งมีผู้กำกับนะมันมีผู้กำกับการแสดงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะออกโรงหรือไม่ออกโรงเนี่ยนะครับมันอยู่ที่ผู้กำกับการแสดงจะเป็นคนสั่งการซึ่งตอนนี้ที่แน่ๆแล้วนะครับก็คือตัวของกำนันลีนะครับและอีกคนหนึ่งซึ่งกำลังเป็นที่ต้องสงสัยว่าเป็นผู้ว่าสองหน้านะครับ ก็คือนายอุม อุมเรียไตร ซึ่งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมียนเจยนะครับ ตามรายงานเนี่ยของเจ๊ดาราซึ่งเป็นสาวเขมรหัวใจไทยบอกว่ามันเป็นผู้ว่ามายี่สิบกว่าปีแล้ว นะอออยู่ในพื้นที่มายี่สิบกว่าปี นะครับ วางแผนกับไอ้ ไอ้กำนันลีนั่นแหละต้องการที่จะฮุบดินแดนของไทยเพื่อที่จะเอาไปขายกับทุนจีนน่ะ มาลงทุนในพื้นที่พวกคาสิโนพวกสถานบันเทิงอะไรต่างๆนานาเพราะนั้นเนี่ย ม็อบเขมรวันนี้มันมันมีผู้กำกับการแสดง มันจะเอาทหารมาใส่ชุดตำไอ้ทหารมาใส่ชุดพระเอาเด็กเอาคนพิการเอาผู้หญิงเอาคนแก่มาออกฉากหน้านะครับเพื่อเรียกคะแนนความสงสารนะครับ วันนี้จริงๆก็เติมของทั้งคู่นะไทยนี่ก็เติมของรถควบคุมผู้ต้องขัง แล้วก็ตำรวจชุดคอฟอเอาไปเพิ่มเติมจากทั้งปราจีนฉะเชิงเทราเข้าไปที่จังหวัดเอ่อเข้าไปที่พื้นที่หนองหญ้าแก้วกับหนองจานเนี่ยนะครับประมาณเจ็ดกองร้อย เกือบเกือบเกือบพันนาย หลายร้อยหลายร้อยนายวันนี้พร้อมบวกเลย คือวันนี้ทั้งแก๊สน้ำตาทั้งกระสุนยางทั้ง รถควบคุมผู้ต้องขังคือจับเลยว่ากันง่ายๆแต่ก็อย่างที่ผมบอกแหละครับฝ่ายไทยก็เติมของกันเต็มที่เขมรนั้นไม่มาหรอก เหมือนสมัยก่อนจำได้ไหมที่คุณกันจอมพลังเอารถดูดซ่วมมาเอาอะไรมาต่างๆนานาเนี่ยนะครับเขมรมันก็ไม่มาเขมรมันจะมาตอนที่ไทยเผลอ มันเป็นม็อบกดปุ่มนะเข้าใจป่ะไอ้กำนันลีอ่ะมันสั่งได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้กำนันลีเนี่ยมันก็จะรอไทยเผลอ นะพอเผลอปุ๊บมันก็จะสั่งม็อบพวกนี้เหมือนพวกซอมบี้นะครับวันนี้มีวัยรุ่นนะเอ่อมีวัยรุ่นเขมรนะครับ วัยรุ่นนกคุ้มหลีอ่ะที่เขาเรียกกันอ่ะ วัยรุ่นพวกนกคุ้มหลีแว้นมาเลยนะครับ ตามตามทรงเนี่ยน่าจะได้ตังค์ น่าจะมีการจ่ายเงินจ่ายทองก็เลยแห่กันเข้ามาแต่ว่าไอ้กำนันลีเนี่ย นะแล้วก็น่าจะรวมไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมียนเจยด้วยเนี่ยนะครับ มัน มันเห็นท่าไม่ดีมันก็ไม่บุก แค่นั้นเอง มันเป็นพวกเจ้าเล่ห์อ่ะมันมันกดปุ่มมันสั่งได้อ่ะเพราะนั้น วันนี้พร้อมบวกกันเต็มที่มันไม่บวกหรอกครับ ถ้าไทยพร้อมเนี่ยมันก็จะหัวหดพูดง่ายๆก็คือพวกเนี้ย เก่งแต่ลอบกัด เก่งแต่ลอบกัดนะวิธีการก็เอามาลื้อรั้วลวดหนามขโมยเป็นโจรสันดานโจรป่า สันดานโจรเนี่ยเป็นโจรแม่งแม่งประเทศแม่งภูมิใจกันชิบหายเลยบอกเป็นโจรนะครับเออแล้วก็เล่นการละคร นะครับ เอ่อลื้อรั้วลวดหนามเอาก้อนหินเอาหนังสติ๊กปาใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจคอฝอนะครับปาเถื่อน เขาเอาแก๊สน้ำตากับกระสุนยางยิงถล่มมาถูกแล้ว นะครับ มึงจะบ้าเหรอมึงจะให้มึงมาทุบ ให้มึงมาทุบรั้วลวดหนามแม่งขโมยรั้วลวดหนามทั้งวี่ทั้งวันมึงไม่ดูที่ต้นเหตุ ไอ้บอยแม่งก็ประนามใช่ไหมอีมาลีก็ประนามไอ้ฮุนมาเน็ตก็ฟ้อง เอ่อฟ้องทรัมป์ฟ้องจีนขี้ฟ้องไอ้ลูกอีช่างฟ้อง นะครับ คือมึงมาทุบลวดหนามเขาทั้งวี่ทั้งวันน่ะมึงไปปาก้อนหินปาไม้ใส่เขาอ่ะเขายิงแก๊สน้ำตากระสุนยางใส่มึงก็ก็ถูกแล้วนั้นยังเบาไปซะด้วยซ้ำไปนะครับหากเทียบตอนสลายม็อบการชุมนุมในประเทศไทยนะนั้นเบาๆไอสัตว์ทำเป็นร้องทำเป็นโอดครวญจะเป็นจะตายที่ทหารไทยนะครับเหยียบทุ่นระเบิดของพวกมึงอ่ะแข้งขาขาดกันไปห้าหกคนนะหนักกว่าเยอะ นะครับโดนแค่นี้ทำสำออซ้ำสำออยร้องโอดอวยนะครับเป็นพวกตอแหลนั้นเนี่ยนะครับเป็นพวกตอแหลตลบตะแลง นะครับใจกาก ใจกากขากถุยกูว่านะครับเหมือนกับไอ้ตอนสู้รบกันอะจำได้ไหมในพื้นที่ภาคสองอ่ะแม่งเปิดฉากยิงไทยถล่มพลเรือนจนมีคนเจ็บคนตาย ยิงกันไม่ทันเสร็จเลยรีบไปฟ้อง ยู เอ็น และรีบไปฟ้องทรัมป์ละวิ่งหนีหางจุกตูดไปฟ้องเขาละ นะสันดานมึงเป็นอย่างนั้น มึงจะหาเรื่องก่อนจะหาเรื่องทำให้วุ่นวายแล้วพอไทยตอบโต้มึงก็จะการละครมึงก็จะวิ่งไปฟ้องนานาชาติ มึงแม่งไม่มีหาอย่างนั้นน่ะไอ้คนเขมรนะครับไอ้บอยไอ้พวกเหี้ยมึงอยากจะตีก็ตีกันดินะลูกผู้ชายอ่ะ ลูกผู้ชายอยากตีก็ตีมึงไม่ต้องมาอ้างหรอกว่าโอ้ยรังแกผู้หญิงรังแกพระสงฆ์เอ้า ก็มึงเกณฑ์กันมาไงมึงเป็นโล่มนุษย์ไงมึงให้ทหารหลบอยู่ข้างหลังของพวกไอ้ผู้หญิงไงพวกคนแก่เอาทหารไปปลอมตัวเป็นพระไง มึงต้องการให้เห็นภาพว่า อ่ะไอ้ไอ้บอยถ้ามึงไม่อยากให้ไอ้พลเรือนเขมรโดนรังแกมึงก็ออกหน้าเองดิ นะมึงสงสารมันนักไม่ใช่เหรอพระ ไอ้บอย มึงสงสารพระเขมรไม่ใช่เหรอมึงสงสารชาวบ้านหนองจานไหมเหรอมึงก็ออกหน้าเองดิมึงสงสารเขาอะนะ มึงสงสารเขามึงก็ลุยเองดิ ไอ้ห่ามาเที่ยวขโมยของ โจรน่ะมึงรู้จักว่าโจรน่ะเขาจะทำยังไงโจรแม่งก็ต้องจัดการดิ นะไอ้เหี้ยแม่งโจรขโมยลวดหนามกากชิบหายเลยไม่มีแดกแล้วเหรอนะไหนมึงบอกว่าเศรษฐกิจดีไหนมึงบอกปิดด่าน มึงรู้หรือเปล่าประธานสภาประธานสภาเขมรน่ะ ประธานสภาเขมรไปพูดในที่ประชุมสมัชชาสภาอาเซียน เรียกร้องให้เปิดด่านน่ะ สภาเขมรน่ะไอ้บอยแม่งมึงเก่งกว่าสภาเขมรแล้วสภาเขมรแม่งเป็นสมเด็จด้วยนะนะครับไหนพวกมึงบอกปิดด่านไปเลยปิดด่านไปเลยแล้วประธานสภาของมึงอ่ะ ไปแหกปากพูดในสมัชชาอาเซียนที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียเนี่ยบอกว่าอยากให้กดดันไทยช่วยเปิดด่าน ดีนะรังสิมันต์โรมเนี่ยใช้ได้เลยตัดบทเลย รังสิมันต์โรมบอกว่าเฮ้ยมาคุยตรงนี้ไม่ได้ มันเป็นพหุภาคีมีหลายประเทศมันเป็นเรื่องระหว่างมึงกับกูสองประเทศมาเลจะไปเสือกอะไรนะมาเลจะเกี่ยวอะไรอ่ะ เวียดนามจะเกี่ยวอะไรอ่ะ นะครับพม่าจะเกี่ยวอะไรอ่ะ สิงคโปร์จะเกี่ยวอะไรอ่ะด่านมึงด่าน มันเป็นด่านมึงกับกูโธ่แม่งทำเป็นใจกะไอ้ปากเก่งที่ไหนได้แม่งหาเรื่องไปพูดในที่ประชุมสมัชชาอาเซียนไปร้องขอไปโวยวายไปแหกปากให้เปิดด่าน รังสิมันต์โรมบอกไม่ได้ไม่ได้มาคุยตรงนี้ได้ไงมันเป็นการประคุยแบบทวิภาคีสองต่อสอง นะครับแล้วคุยกันแล้วใน จี บี ซี ก็คือมึงต้องกลับไปทำสามข้อมึงก่อนถอนอาวุธ เก็บกู้วัตถุระเบิด แล้วก็ปราบแก๊ง call center เห็นป่ะ ไอ้เขมรแม่งไม่มีข้อมูลเหี้ยอะไรทั้งนั้นน่ะนะครับ ประธานสภามึงอ่ะไอ้บอยมึงไปด่ามึงกล้าด่าประธานสภาอีกคนหนึ่งไหมเขาเป็นสมเด็จด้วยนะ มึงด่าฮุนเซนมาแล้วไม่ใช่เหรอว่าฮุนเซนน่ะขี้โม้ไม่มีความน่าเชื่อถือ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขมรที่มันทำทั้งหมดเนี่ยนะคุณผู้ชม มันต้องการเปิดด่าน มันต้องการกดดันให้ไทยเปิดด่าน นะเพราะนั้นสสพรรคงงพรรคไหนเนี่ยมึงก็อย่าไป หลงกลมันง่ายๆมันอยากเปิดด่านโน่นไปแหกปากพูดในที่ประชุมสมัชชาอาเซียนโน่นนะครับ ส่วนวันนี้ที่เขมรมันหัวหดเนี่ยมันไม่ออกมาปะทะเพราะว่า ไอ้กำนันลีมันไม่ได้สั่ง ไอ้ผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมียนเจยอุมเรียไตร มันไม่ได้สั่ง ถ้าสั่งมันก็ออก ไม่สั่งมันก็เฉยคือมันดูความเคลื่อนไหวของไทยหมดอะ ว่าถ้าไทยมาเยอะๆเงี้ยมันไม่มาหรอก นะครับแต่ถ้าไทยเผลอมันก็มามันก็มีแค่นั้นน่ะ นะครับมันไม่ใช่ พลเรือนชาวบ้าน นะที่ออกไปเรียกร้องหาความเป็นธรรมหามนุษยธรรมไอ้เหี้ยแม่งจัดตั้งทั้งนั้นม็อบจัดตั้งม็อบรับจ้างเข้าใจป่ะ โดยคนที่ได้ผลประโยชน์เนี่ยก็คือคนที่ครอบครองที่ดิน ก็คือไอ้กำนันลี กับไอ้ผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมียนเจยเนี่ยนะครับมันจะเอาเพราะอะไรรู้ไหมเพราะไอ้คนเขมรแม่งก็ไม่มีโฉนด คนเขมรที่บอกว่าเป็นที่ดินมันเนี่ยไม่มีโฉนด พอมันไม่มีโฉนดปุ๊บมันก็คือที่ดินของไทยเพราะคนไทยมีโฉนดเข้าใจป่ะ คนไทยมีโฉนด เพราะนั้นถ้าไอ้ กำนันลีมันได้ไปถ้าไอ้อุมเรียไตรมันได้ไปเนี่ย มันก็เป็นที่ดินแบบ ที่ดินแบบฟลุกอ่ะ ไม่ใช่ของกัมพูชาด้วยไม่ใช่ของไทยด้วย ก็ถือว่าเป็นของมันไงเพราะมันเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่แล้วมันก็จะไปเอาทุนจีนเนี่ยพวกคาสิโนพวก entertain เนี่ยมาลงทุน เข้าใจป่ะ ไอ้ชาวบ้านเขมรที่ออกมาเย้ยวๆเนี่ย มึงก็เป็นแค่เครื่องมือของไอ้กำนันลีเครื่องมือของไอ้อุมเรียไตรเท่านั้นแหละที่จะเอามาสร้างความชอบธรรม เพราะว่าถ้ามึงชนะเนี่ยมึงได้ที่ดินไปเนี่ยไอ้กำนันลีไอ้ไอ้อุมเรียไตรอ่ะมันก็ไล่ยิงมึงเองอ่ะ มันก็ไล่มึงออกเองมึงเข้าใจป่ะมันเป็นแผนซ้อนแผน นะครับไอ้กำนันลีมันจะมาทำเพื่อชาวบ้านทำเหี้ยอะไร ฮะไอ้อุมเรียไตรมันจะมาทำเพื่อชาวบ้านทำเหี้ยอะไรนะครับ ก็มันเอาพวกมึงออกหน้าไง แล้วพอถึงเวลาถ้าได้ที่ดิน ไอ้พวกเนี้ยมันก็จะเอา แค่นั้นแหละ นะครับ ชาวไอ้พวกคนเขมรแม่งก็เป็นเหยื่อ เป็นเหยื่อ นะครับเล่นละครดราม่า รับของบริจาค ไอ้ทหารแม่งตาแตกก็ได้กินมาม่าใช่ไหมได้กินอะไรอ่ะ ได้กินไก่ย่างเป็นรางวัลตอบแทน โจนี่คือความจริงครับนะนี่คือความเป็นจริง ล้วนๆไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องดินแดนเหี้ยอะไรทั้งนั้นน่ะเกี่ยวข้องกับเรื่องผลประโยชน์ เพราะว่าโซนภาคตะวันออกเนี่ยโอ้โหบอลเพียบ บอลเพียบนะติดทะเลโอ้โหนะ บอลเพียบติดทะเล มี entertain สถานบันเทิงเพียบ ใครได้ที่ดินไอ เออ พี่ชายขับรถตอนไลฟ์ตลอดเลยนะอ๋อไม่ให้ผมนั่งครับผมมีคนช่วยขับผมนั่งดิ ถ้าผมไลฟ์แบบนี้รถชนตายแล้วเนี่ย เออมันไม่ได้หรอก ไลฟ์ขนาดนี้รถชนตายแล้วนะครับ เออ เข้าใจนะ เออ นะเพราะนั้นเนี่ยไอ้มันเป็นเรื่องผลประโยชน์ไม่ใช่เรื่องบ้านเรือนคนเขมรเรื่องเหี้ยอะไรนั่นเนี่ย แม่งอพยพมาแต่สมัยเขมรแดงเข้ามาอยู่ในประเทศไทย นะครับ หมู่บ้านตั้งมาประมาณยี่สิบปี แต่อพยพมาสี่สิบปีอะคิดง่ายๆแค่นั้นเนี่ย ไอ้ทหารไทยในพื้นที่ฝ่ายความมั่นคงแม่งก็ใจดีมาสี่สิบปีแล้ว นี่บอกว่าอย่าให้มีปีที่สี่สิบเอ็ดแล้วกันนะมันเยอะเกินไปละ นะครับ